ครับผมก็สวัสดีครับโค้ชปู้แล้วก็สวัสดีครับนักลงทุนนะครับก็ของพี่วันนี้เป็นหุ้นตัว BEM นะครับจริงๆ paper เป็นเรื่องของ earning preview นะครับแต่ พี่มาเล่าเรื่องของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับก็จริงๆเมื่อวานนี้ราคาหุ้น BEM ถ้าเกิดว่านักลงทุน ตามหุ้นอยู่นะครับก็จะเห็นว่าช่วงแรกของชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยมันลงไปเกือบ 5% เลยนะครับพี่ก็รีบโทรหาผู้บริหารเลยว่ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเชิง
ครับ
fundamental หรือเปล่านะครับ จริงๆพี่กังวลเรื่องของงบนะครับแล้วก็ไปได้ message ใหม่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของภาครัฐนะครับพี่เอาแบบนี้ก่อนพี่ไล่เรื่องของการปรับตัวลดลงก่อนเมื่อวานน่าจะมี concern 2เรื่องก็คือเรื่องงบแล้วก็เรื่องของนโยบายภาครัฐนโยบายภาครัฐเนี่ยคืออะไรครับโค้ชปูคือเรื่องของการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับออกมาเปิดเผยกระสือว่า ทาง รัฐมนตรี ไอ้ตัวกระทรวงคมนาคมเนี่ยเริ่มจะเสนอนะครับให้กับคณะรัฐมนตรีพิจารณาเรื่องของการ ทำเรื่องของไอ้ตั๋ว รถไฟฟ้านะครับทั้งระบบเนี่ย แทนที่จะเหมือนเพื่อไทยคือ20บาทนะครับเขาขอเพิ่มขึ้นมาหน่อยเป็น40บาทนะครับ แต่วิธีการทำเนี่ยมันดูแปลกๆตรงที่ว่าเขาบอกว่ามันจะทำ40บาทได้นะแล้วรัฐเนี่ยไม่ต้องเอาเงินไป support ด้วยโดยการที่รัฐเนี่ย จะเข้าไปซื้อคืนสัญญาสัมปทานจากทาง BTS กับ BEM ก่อนฟังดูคุ้นๆนะครับเพราะว่ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเป็นคน
ครับ
initiate ไอเดียนี้นะครับว่าจะเข้าไปซื้อตัวสัญญาสัมปทานคืนจากโอเปอเรเตอร์ก่อน นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอซื้อคืนมาแล้วเนี่ย เรื่องของไอ้ตัวการบริหารจัดการรถไฟฟ้าจะมาอยู่บนมือของภาครัฐ เขาจะทำนโยบายอะไรก็ได้แม้ว่าจะทำเรื่องของราคาที่มันต่ำระดับ20บาทนะครับโอเปอเรเตอร์นะครับ โดนซื้อคืนมาแล้วนะครับหลังจากนั้นเขาจะให้โอเปอเรเตอร์เนี่ยทำสัญญาเรื่องของการเดินรถแบบสายสีเขียวส่วนต่อขยายอันนี้ดูแบบ ตรงไปตรงมานะครับแต่ของรัฐบาล ภูมิใจไทยเนี่ยดูแปลกๆตรงที่ว่าซื้อคืนสัญญาสัมปทานเหมือนเพื่อไทยนะครับแต่บอกว่า ให้โอเปอเรเตอร์เนี่ยมาซื้อสัญญาสัมปทานกลับ
ครับ อืม
ซื้อมาซื้อกลับ นะครับถามว่าเอาจริงๆเนี่ยเวลาซื้อกลับเนี่ยเขาต้องซื้อด้วยราคาแบบไหนนะครับอันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับแล้วถ้าเกิดบอกว่าโอเปอเรเตอร์เนี่ยต้องลดราคาเลยนะหมายความว่าสัญญาสัมปทานใหม่ต้องลดราคาเหลือ40บาทถามว่าโอเปอเรเตอร์เขาจะซื้อแพงไหมอ่ะ เขาก็ไม่น่าซื้อแพง
<chuckles> ครับ
รัฐบาลบอกว่าเราจะไม่ใช้เงินในการ support นะแต่ซื้อโอเปอเรเตอร์มาที่ราคาแพงแต่ขายที่ราคาถูกถามว่าแล้วรัฐบาลเป็นคนที่รับหรือเปล่า ก็ใช่อีกนะครับเพราะฉะนั้นในมุมพี่อ่ะพี่จะมองแบบมิติแบบนี้นะครับโค้ชบูว่าสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพูดเนี่ยในมุมพี่เนี่ยเป็นไปได้น้อยนะครับด้วยเหตุผล2ข้อนะครับอันแรกเลยเนี่ยการซื้อสัญญาสัมปทานคืนนะครับเราลองไปดูเคสอ้างอิงก็คือเพื่อไทยเนี่ยเพื่อไทยเขายังไม่จบนะครับเรื่องของการศึกษาเรื่องของการซื้อคืนสัญญาสัมปทานเพราะว่ามัน
ครับ
complicate มากนะครับมันไม่รู้ว่าจะซื้อคืนที่ราคาเท่าไหร่แล้วโอเปอเรเตอร์เนี่ยยอมขายหรือเปล่าเพราะว่าโอเปอเรเตอร์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องขายนะครับบูถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่ได้ประโยชน์จริงๆถามว่าทำไมเขาไม่ขายได้เพราะว่าเขาโดน
ครับ อืม
protect โดยสัญญาสัมปทานอยู่ นะครับ
ครับ
ถ้าอะไรก็ตามที่มันแย่กว่าสัญญาสัมปทานที่เขามีอยู่ เขาไม่จำเป็นต้องขายเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลเพื่อไทยใช้เวลาอย่างน้อย2ปีในการที่จะสรุปเรื่องของการซื้อคืนสัญญาสัมปทานรัฐบาลภูมิใจไทยบอกว่าขอเวลา4เดือนในการซื้อสัญญาสัมปทาน แค่นี้พี่ก็คิดว่ามันยากละ
ครับ
นะครับอันที่2อย่างที่พี่บอกว่าการที่ จะมาซื้อคืนให้ไอ้ตัว ภาครัฐไปซื้อสัญญาสัมปทานคืนมาแล้วก็ขายกลับให้กับไอ้ตัวโอเปอเรเตอร์ถามว่าโอเปอเรเตอร์เนี่ยจำเป็นจะต้องขายหรือเปล่านะครับถ้าภาพรวมคือผู้ถือหุ้นของ BTS กับ BEM เสียประโยชน์ นะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเสียประโยชน์พี่มั่นใจว่าเขาไม่ขายเด็ดขาดเพราะว่าเขาโดน protect ในเรื่องของสัญญาสัมปทานเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าเกิดว่าราคาหุ้น BTS กับ BEM ลงด้วยประเด็นข่าวนี้ พี่ถือว่าเป็นโอกาสในการที่นักลงทุนเนี่ยจะซื้อเลย นะครับเมื่อวานพี่ก็รีบออกโน้ตมานะครับแล้วก็เห็นราคาหุ้นของ
อืมครับผม
BEM เริ่ม rebound แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องประเด็นนี้พี่บอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามันลงด้วยเหตุผลนี้พี่ถือเป็นโอกาสในการซื้อ นะครับกลับมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พี่คุยทางบริษัทก็คือเรื่องของงบ นะครับตอนแรกก็คงกังวลว่าด้วยความที่นักท่องเที่ยวมันหายไปแบบนี้จำนวนทั้งไอ้ตัวปริมาณผู้โดยสารทั้งรถ ทางด่วนแล้วก็รถไฟใต้ดินเนี่ยมันปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมันกังวลถึงขั้นว่างบเนี่ยมันจะออกมาแย่หรือเปล่านะครับตกลงแล้วเราพิมพ์ออกมาเนี่ยไม่ได้แย่นะครับกำไรเนี่ยอยู่ประมาณพันล้านนะครับปรับตัวลดลงแค่
ครับ
0.1% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วมันเหมือนว่ามันจะทรงตัวด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแต่มันปรับเพิ่ม 7% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนนะครับ เทียบกับไตรมาสก่อนถือว่าปกติแหละเพราะว่าการที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องของ seasonality เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ไอ้ year on year ที่มันลดลงแค่ 0.1 เนี่ยหรือว่ามันแทบจะไม่ลดลงเลยเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีถามว่าอะไรคือตัวแปรทำให้กำไรเนี่ยมันแทบจะไม่ลดลงเลยจากปีที่แล้วแม้ว่า traffic มันจะลดลงเพราะว่าเขาคุมค่าใช้จ่าย
ครับ
อาการปกติเลยครับโค้ชบูเมื่อรายได้ไม่มานะครับบริษัทต่างๆเนี่ยเขาใช้วิธีการคุมค่าใช้จ่ายเพื่อทำให้รายได้เพื่อทำให้กำไรเนี่ยมันมีในสิ่งที่ผู้บริหาร
อืม ครับ
promise กับตลาดกับ ทำให้ เห็นว่านักลงทุนเนี่ยสามารถจะ rely on ไอ้ตัวกำไรของบริษัทได้นะครับนั่นคือประเด็นเลยว่า ไตรมาส 3ที่มันออกมาไม่ได้แย่มากเพราะว่าการคัดเรื่องของไอ้ค่าใช้จ่ายต่างๆโดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่าย SG&A แล้วนี่แหละคือเป็นตัวแปรหลักที่ทำให้ประมาณการของเรานะครับที่เรามองว่าปีนี้จะปรับตัวลดลงประมาณ 4% สำหรับกำไรนะมันอาจจะไม่แย่ขนาดนั้น นะครับมีโอกาสที่เราจะปรับการขึ้นด้วยซ้ำถ้าเกิดถ้าคุมค่าใช้จ่ายได้ต่อในไตรมาส
ครับ
4นะครับอีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นปัจจัยกระตุ้นสำหรับ BEM นะครับคือเรื่องของไอ้ตัวทางด่วน2ชั้นนะครับเราเคยบอกไปแล้วว่า BEM ดูเหมือนจะไม่มี catalyst แล้วพอหมด20 บาทนะครับแต่กลายมาเป็นว่าเรื่องของการไอ้ตัวทางด่วน2ชั้นเนี่ยน่าจะโดนมาปัดฝุ่นนะครับแล้วก็น่าจะกลับมาภายในปีนี้
ครับ อืม
นะครับซึ่งเรายังไม่ได้รวมในประมาณการนะเราก็ conservative เพราะว่าเราคิดว่ามันดูยากเหมือนกันที่จะเอาทางด่วนกลับมาปัดฝุ่นรอบนี้แต่ถ้าทำได้จริง
ครับ
นะครับมันจะเพิ่มมูลค่าให้กับ BEM ในเรื่องของทางด่วน2ชั้นตาม condition ที่เราบอกไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยคือ1บาท
ครับ
นะครับ on top จากไอ้ตัวราคาเป้าเราที่8บาทเพราะฉะนั้น BEM ในช่วงนี้เราถือว่าราคาถูกมากนะครับถ้าเกิดโค้ชบู้กับนักลงทุนตามเนี่ย เอาดูง่ายๆเลยว่าราคาหุ้น BEM ตอนนี้มันต่ำกว่าช่วงโควิดประมาณสัก
โอ้โฮ ครับ
50% นะครับแต่กำไรสูงกว่าโควิดตอนช่วงนี้นะครับสูงกว่าโควิด 30% ถามว่าแบบเนี้ย มันมีตรรกะตรงไหนเราก็เลยมองว่ามันคือ
ครับ
value play เลยเพียงแต่แค่มันรอ catalyst ในการที่จะ drive ตัวราคาหุ้นขึ้นไปซึ่งมันก็จะเรียงมาเลยทั้งไอ้ตัวทางด่วน2ชั้นผลประกอบการที่ไม่ได้แย่นี่คือ catalyst สำหรับ BEM ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราคิดว่าราคาปัจจุบันถือว่าเป็น bargain นะครับก็ recommend buy target 8 บาทครับโค้ชบู